สวัสดีครับ กระแสไทยลีกครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 6 มีนาคม 2568 นะครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลในลีกของเอเชียมาฝากกันหลากหลายลีกหลากหลายรายการเลยนะครับไปดูกันที่ คู่แรกครับ 17 นาฬิกานะครับ จะเป็น ACL 2 นะครับ รอบ 8 ทีมเป็นนัดแรกนะ แข่งกัน 2 นัดนะครับ ก็จะเป็นชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ครับจากเกาหลีใต้เปิดบ้าน รับการไปเยือนของซิดนีย์ FC นะครับชุนบุกจากเกาหลีใต้เนี่ยก็ปราบการท่าเรือมาได้ในรอบ 16 ทีมนะครับด้วยสกอร์รวม 5-0 เลย ในบ้านชนะ 1-0 นะครับส่วนเกมเยือนก็ชนะไป 4-0 ส่วนผลงานในลีกของเคลีกเนี่ยเปิดมา 3 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับเกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นซองบุมคุณนะครับแนวรับก็มีคิมแตวอนนะครับมีคิมยองบินปาร์คจินซุปแล้วก็ชอยชุนชุนนะครับในขณะที่มิดฟิลด์จะเป็นอียองแจครับฮานกุกยองจีออนบยุงควอนนะครับแล้วก็อีซุงวูรวมไปถึงซองมินคยูในขณะที่หน้าเป้าจะเป็นอันเดรียคอมปักโนนะครับทีนี้มาดูทีมเยือนจากดินแดนจิงโจ้ครับออสเตรเลียก็คือซิดนีย์ FC ก็ ถือว่ารอบที่แล้วชนะแบงคอกมาแบบหืดจับเลยนะหวุดหวิดมากๆนะครับก็คือเสมอกันทั้ง2นัด 2-2 แล้วก็ต้องเล่นถึงช่วงต่อเวลาพิเศษก่อนที่จะเป็นซิดนีย์ FC ครับที่เฉือนเอาชนะไปได้นะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษนั่นเองชนะไป 5-4 ผลงานเนี่ยก็ต้องบอกว่าใช้ได้เลยนะโดยเฉพาะในลีกก็ไม่แพ้ใครมา 4 เกมติดแล้วนะครับเกมนี้จะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นฮาริสันเมอร์อาเลสนะครับแนวรับมีจอร์แดนเพอร์กินส์โจเอลคิงส์นะครับเรยานแกรนท์ซาซารีเดเจซูสนะครับมิดฟิลด์จะเป็นคอเล่ฮอลแลนด์ลีโอเซนานะครับเอนัสควนฮิมอาโทนี่คาเซเลสส่วน คู่หน้าจะเป็นโจลอรี่กับพาทริกคิมาล่านะครับศูนย์หน้าชาวโปแลนด์ การพบกันของคู่นี้เจอกันทั้งหมด 4 ครั้งเป็นชุนบุกที่ชนะ 2 และเสมอไป 2 ล่าสุดใน AFC Champions League ในปี 2022 เนี่ยเป็นชุนบุกที่เล่นในบ้านเสมอไป 0-0 แล้วก็ในบ้านซิดนีย์บุกไปเอาชนะได้ 3-2 นะครับวันนี้หน้าเสือเขาให้ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์บังคับชนะ 1 ประตูขึ้นไปคือณเวลานี้เนี่ย1ประตูเนี่ยเชียร์ฟรีนะผมมองว่า ซิดนีย์ FC เนี่ยเริ่มมีประสบการณ์แล้วในถ้วยฟุตบอลถ้วยนี้นะครับรวมถึงชุนบุกเองเอาจริงๆก็ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิมนะผมมองว่ามันมีสิทธิ์ออกเสมอได้นะสำหรับคู่นี้หรือแพ้เต็มที่ก็ไม่เกิน 1 ประตูผมชอบซิดนีย์ FC นะครับคู่แรก คู่ถัดมาครับไปดูกันที่ AFC Challenge League รอบ 8 ทีมก็คือถ้วยเล็กสุดเนี่ยของ อาเซียนเอเชียเนี่ยนะครับเป็นถ้วยเล็กสุดเลยก็เตะกันในเวลา 18 นาฬิกาก็จะแข่งกัน 2 นัดเหมือนกันนะ ซึ่งคู่นี้จะเป็นการพบกันระหว่างไต้หวันสตีลนะครับเจอกับมาดูรายูไนเต็ดไต้หวันสตีลจากไชนีสไทเปหรือว่าไต้หวันเนี่ยนะครับเข้ารอบมาในฐานะรองจ่าฝูงของกลุ่ม D นะ2นัดชนะ1เสมอ1ในลีกก็นำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับเกมล่าสุดเนี่ยบุกชนะไทเปไวกิ้งไปถึง 10-0 เลยนั่นคือผลงานในลีกนะครับเกมนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นพานเหวยเชนนะครับแนวรับมีคิมชางจุนนะครับคิมซุงมุนเฉินเหวยฉวนนะครับแล้วก็ลูโอฮันมิดฟิลด์จะเป็นมาเตอุสปอโต้นะครับมีโมฮัมเหม็ดซุกดูสนะครับมีเชนเหวยเจนเชนยูเชนนะครับแล้วก็ยูเชียงหวงรวมไปถึงโทนินโยในแนวรุก ทีนี้มาดูทีมเยือนมาดูร่ายูไนเต็ดจากอินโดนีเซียเข้ารอบมาในฐานะแชมป์ของกลุ่ม E นะครับ2นัดชนะ1เสมอ1แต่ในลีกยังรั้งรองบ๊วยต้องดิ้นรนหนีตกชั้นอยู่นะสำหรับมาดูร่ายูไนเต็ดนะครับเกมนี้ จะมาในระบบ 4-1-4-1 นะผู้รักษาประตูก็จะเป็นอาดิตยาฮาลันนะครับแนวรับมีทัวฟิกไฮดายัตนะครับมีฮัวดี้อันดีลานะครับเปโดมอนเตโลโคโคอารายามิดฟิลด์จะเป็นจอร์แดนแวร์แมนนะครับมีเคริมพาริชนะครับไอรานจูเนียร์แนวรุกจะเป็นลิสกี้อัฟริซาลนะครับลูดินโยแล้วก็ยูเซฟเอลเซจารีนะครับสถิติของไต้หวันสตีลกับมาดูรายูไนเต็ดไม่เคยพบกันนะคู่นี้น่าเสือก็ให้เจ้าถิ่นอย่างไต้หวันสตีลเป็นต่อเล็กน้อยเสมอเจ็บนิดหนึ่งผมมองว่ามันคู่ขี้สูสีนะเกรดบอลอินโดนีเซียช่วงหลังก็ดีนะครับมีสิทธิ์เสมอสูงครับคู่นี้เชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างมาดูรายูไนเต็ดละกัน อาทีนี้มาดูอีกคู่หนึ่งครับ 21 นาฬิกาเป็นอินเดียซุปเปอร์ลีกนะครับไฮเดราบัดเจอกับปัญจาบ FC ไฮเดราบัดรองบ๊วย 22 นัดชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 13 มี 17 แต้มนะครับเป็นทีมที่มีสถิติการเสียประตูมากที่สุดในลีกคือ 43 ประตูนะ 5 เกมหลังของพวกเขาเนี่ยก็มีชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับล่าสุดก็บุกแพ้เอิร์ธเบงกอลไป 0-2 แต่ผลงานในบ้านเนี่ยดีเหลือเชื่อนะสำหรับไฮเดราบัดนะครับ 5 เกมหลังชนะ 2 เสมอ 3 ไม่แพ้ใครนะเกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นอัชดิฟซิงนะครับแนวรับมีโมฮัมเหม็ดลาฟี่อเล็กซาจีสเตฟานซาปิชนะครับมิดฟิลด์จะเป็นอันเดียอัลบาเอยุสอัตติคารีนะครับอับดุลราบักเอเคนะครับเอลมิซันคอเรอาส่วนแนวรุกจะเป็นโจเซฟซันนี่กับอารันเปาลิสตา มาดูทีมเยือนกันบ้างครับปัญจาบ FC เป็นทีมอันดับ 10 ของตารางนะครับ 22 นัดเนี่ยชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 12 มี 24 แต้มก็ไม่ชนะใครมา 5 เกมติดแล้วนะ 5 เกมนั้นคือเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกม เกมล่าสุดก็คือเปิดบ้านแพ้ FC กัวไป 0-1 เกมเยือนเนี่ยก็ไม่ดีนะครับไม่ชนะใครมา 6 เกมติดแล้วสำหรับปัญจาบนะก็แบ่งเป็นเสมอ 2 แพ้ 4 เกมนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นมูฮิชชาเบียนะครับ แนวรับมีทัชชามซิงนะครับอีวานโนโวเซเลสนะครับเมเต้ซูเรตไคมิงฮังดุงดิมนะครับส่วนมิดฟิลด์จะเป็นเอชิปปาดานนะครับนิคิวพาบูอัสเมียซูจิสลิสกี้ชาบองนะครับแนวรุกจะเป็นมูฮัมหมัดซูฮารี กับทางด้านของลูก้ามัสเซนนะครับศูนย์หน้าชาวสโลวีเนีย การพบกันของคู่นี้เจอกันมาทั้งหมด 3 ครั้งนะครับเป็นปัญจาบชนะ 2 แล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้ง เกมล่าสุดที่เจอกันก็คือปัญจาบเปิดบ้านเอาชนะไฮเดอราบัดไป 2-0 วันนี้หน้าเสือให้ทีมเยือนอย่างปัญจาบ FC ครับบุกไปเป็นต่อเล็กน้อยเสมอเจ็บนิดหนึ่งนะเวลานี้นะผมมองว่ามันสูสีไฮเดอราบัดช่วงหลังผลงานดีโดยเฉพาะในบ้าน ดีมากๆในขณะที่ปัญจาบเยือนไม่ดีเลยวันนี้ผมมองว่ามีสิทธิ์เสมอค่อนข้างสูงเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นไฮเดอราบัดนะครับสรุปวันนี้ครับ ACL 2 เชียร์ไปที่ซิดนีย์นะผมมองว่าแพ้ไม่ขาดนะหรืออาจจะเสมอได้ FC Challenge League ครับเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างมาดูร่ายูไนเต็ดละกันอินเดียซูเปอร์ลีกก็เชียร์ไปที่ไฮเดอราบัดเจ้าถิ่นนะมองว่าจะไม่แพ้อ่ะก็นี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับท่านไหนที่ต้องการแนวทางเพิ่มเติมหรือว่าต้องการพูดคุยกันในเรื่องของฟุตบอลก็สามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้นะครับที่ไลน์แอดของเรา @ไทย33 เป็นภาษาอังกฤษมีแอดนำหน้า @ไทย33 เป็นภาษาอังกฤษครับ